พันห้าอยู่นะครับแต่ถ้าหลังจากทำนมนะครับจะเป็นที่ สามหมื่นห้าพัน ในทันที ถ้าใครจองเป็นคิวเก่านะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ จะเป็นปรับราคาใหม่ของโอลีฟนะครับหลังจากทำนมมาแล้วเพราะว่าไม่ได้ทำฟรีนะครับอ่าหรือทำฟรี นี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่คือไม่ได้แบบคือ
โอเคพี่โอลีฟถ้าจะสั่งในกรอบคุยขายในกรอบด้วยอุสิตาว่ามา
ไม่สั่งใครเพจเลย
พูดเร็ว พูดจะขายไง
สั่งซื้อจะเกียวในกรอบได้ที่เพจโอลิฟโนบาเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้แอดมินไล่ตอบเลยค่ะ หลังจาก
เอาร้องเพลงบอยเอให้อาจารย์ฟังหน่อยเร็ว
บอเอะ
ซ้อมพี่ซ้อมมา
บอเอะเอะ
ไม่
ยูเอไอยูเรดี้กันดิ
ไอ้นี้นี้นี้เย้เย้โอเคโอเคโอเค วอเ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 อวอเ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 อ
ได้แล้วหนึ่งเพลงนี่แหละหนึ่งเพลงที่โอลิฟจะไปร้องวันที่สามสิบกูปวดหัวแท่นลานอันที่เขาหลงจากมึงเด้อ
เมื่อกี้วาจาสำลักข้าวลุกลงไปแล้วอะ
คือพอเอเอเป็นหนึ่งเพลงหลังจากนั้นจะเป็นเพลง
ร้องออยเอยอดวิวขึ้นเลยเห็นไหมล่ะ
เพลงอะไรวะ
เออ
เพลงอะไรที่ร้องง่ายๆ
เพลงพี่ลำไยไงร้องได้ไหม
เพลงเพลงอะไรที่มันวนๆแล้วมันซ้ำๆซากๆอ่ะอ่าไม่ต้องวนไปไหนไม่ต้องจำเนื้อเยอะ
เพลงพี่ลำไยร้องได้
แล้วคนที่จ้างเอลลิฟไปเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะร้องเพลงแล้วรู้เรื่องแล้วมัน คือร้องให้ใส่ดนตรีมันจะพูดอะไรโอเอเอบาบอมาลองกองแกงอะไรก็ต้องจองกองจองกองแกงอะไรก็ว่าไป
อ๋อมันซ้อมมาแล้วเนาะ
เอาเอาแค่นั้น คือเราทำสัญญาไว้ก่อนว่า ร้องเพราะไม่เพราะอย่าว่าน้องผมแค่นั้นเอง
โอ้ยขึ้นเลยเห็นไหมร้องเพลงไหนร้องค่อยเป็นผู้สาวขาเลาะประโยคนี้ให้ฟังเลย
Are you ready? อ่า Are you ready?
อายุอายุเลยที่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
อเอเอผู้สาวขาเลาะ
อันนี้ อันนี้อันนี้โอเคโอเคโอเค เอาไว้เอเอเอไว้เอเอ
เราวนอยู่ท่อนนี้ห้านาที เราวนอยู่ท่อนนี้ห้านาทีไอเดชมันไปขายประเทศลาวเลยเพิ่งกลับมา
พี่โอลีฟคนนะพี่เขาเป็นคนขายงานนะน่ะ
ว่า นั่นพี่เขาเป็นคนขายงานแต่ส่วน
นี่เขาบอกร้องโอลีฟร้องงานทำงาน
นี่
พี่
ให้ฟังหน่อย
เพิ่งพาลำไยไปที่แขวงบ่อแก้วมาที่เนี่ย
เออมึงต้องงานทำงานนิดนึงนิดนึง
เนี่ยที่ประเทศลาว
พี่อย่าลืมโอลิฟโอลิฟร้องเพลงได้
อ่ะลองลอง ในงานทำงานให้ฟังหน่อยนิดนึง
โอลีฟร้องเพลง
งานทำงานหน่อยแล้วมีคนอยากฟัง
งัดทั้งงัด
งัดงัดเอาหน่อย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
แน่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 งัด
งัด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 
เอองัดทาง เออ
ได้
อย่างเดียว
งัดอย่างเดียวถ้าเรื่องงัดเนี่ยชัดอยู่เพลงอื่นไม่ค่อยชัดอ่า
เขาปวดหัวแล้ว
ได้สองเพลงแล้วนะเดชชนะขายงานครับสตาร์ทสองหมื่นห้าทอนห้าพัน เดช ขายเถอะ สองหมื่นห้ากูว่าเขาซื้อเขาบุญหัวกูแล้ว มึงขายให้ช่วยกูด้วย นะ
ดูพี่เขาหัวเราะอย่างเลย
โอลิฟโอลิฟพูดรู้เรื่อง
เพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องซื้อรถ นะกูสงสารมัน
อ่านี่ไง พี่เปรมจองหนึ่งคิวครับ
เปรมจองหนึ่งคิวครับ
เออ
เปรมจองหนึ่งคิว
พี่ต้องเมือง
ถ้าโอนมัดจำมาตอนนี้กูลดเหลือหมื่นห้าเพราะกูมีความจำเป็นใช้เงินพรุ่งนี้
เออพี่ต้อง เออพี่ต้องเมืองนนท์บอกว่าดีนะเรามีอยู่สามคิวโอ้จะให้มึงไปร้อง
ให้โอลิฟ อ่า
วี โอ เอ ว่ะ
ถ้าถ้าหลังจากมีนมมาเนี่ยคิวละสามหมื่นห้า ทอนห้าพันนะเดชนะแต่วันนี้มันมีความจำเป็นต้องใช้เงิน เพราะว่า น้ำเพชรสตูดิโอมาแล้วน้ำเพชรเดี๋ยวเจอกันกับลำไยวันที่สิบเจ็ด
เอาเจอ
น้ำเพชร
พี่เขาจะไปฟังพี่ลำไยไม่ฟัง
เนี่ย นะ ร้อยได้ไหมครับโอนได้เลยโอ้โห
โอ้ยพี่ค่ะตรงเดียวมันได้ได้หนึ่งกระปุก
ถ้าโอนเนี้ยถ้าร้อยหนึ่งนะครับ
ได้ทำบาปน้องเหรอ
ให้เฉพาะไอ้โตเกียวในกรอบ ทำไม ที่จริงโอลีฟเป็นคนที่ไหนเราสัมภาษณ์ก่อนเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าหน้าตาเธอมันเหมือนลูกครึ่งแบบรัสเซียรัสเซีย ใช่รัสเซียไหมอืมเป็น
ไม่จริงแล้วจริงเป็นคนอีสานแต่ว่าลีน่ะมาอยู่ที่เชียงใหม่ก็เลยกลายเป็นคนเชียงใหม่
โอลีฟเป็นคนอุ อุตรดิตถ์
ร้อน
อุดร
ร้อน
บอกเล่าบอกเล่าเป็นแบบภาษาทักทายเป็นภาษา
ก็จะ
อุดร
สวัสดีเจ้าได้เป็นคนอุดรจ้าแต่ว่ามาอยู่เชียงใหม่ก็เลยได้เป็นคนเหนือนำ
บอกเล่าบอกบอกบอกเจ้าก็ได้บอกไปไปเรียนที่เชียงเชียงใหม่หรือลำปางนะที่ว่า
ใช่ใช่ไหม
อืม
เออ
เป็นคนจังหวัดไหน
ก็ ก็ตั้งแต่ก็ก็ตั้งแต่น้องย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่น้องก็เลยน้องน้องก็เลยอู้อู้อู้เหนือได้โตยอู้เมืองได้โตยค่ะก็เลยอู้ได้ทั้งทั้งเหนือและก็อีสานโตยค่ะ
โต ยโตย
ตะตอนย้อนมากเลย
โอ้ยมาโตยมาเตย
เมื่อวานดูไลฟ์สดคู่กับพี่ขนเพชรกับแม่ออฟฟี่สนุกมากเลยขอบคุณค่ะ
เห็นไหม เอฟ ซี เข้ามาตัวจริงแล้วเนี่ยแสดงว่าอยู่หม่องอื่นบอแมน เป็นแต่คนอุดรหยอกหยอก
แม่นละค่ะ
เป็นคนเกิดที่อุดรครับผมแล้วก็ไปโตแล้วก็ไปเรียนที่เชียงใหม่นะครับก็อู้ได้โอลิฟอยู่เหนือ
เชียงใหม่แล้วก็
อูลิฟอู้เหนือมวล
ขอบคุณเจ้าขอบคุณมากเจ้า
นะให้น้องไปเตรียมตัว
ไปเดี๋ยวนี้หน่อย
ต้องไลฟ์สดอีกนะ
สองทุ่ม
แล้วก็รักต่างวัยด้วยใช่ไหม
เจอกันกับโอลิฟใช่
ครูรักต่างวัย
เจอกันใน TikTok
เจอกันจ้า
ขอให้พวกเจ้าจงมีนมที่ใหญ่ขึ้นขอให้มีความสุขความสุข
โอลิฟ อ่ะอาจารย์อวยพรให้รับหน่อย
บัดดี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 
ขอบคุณค่ะ
ค่าตัวพวกนี้หลังจากมีนมสตาร์ทสามหมื่นห้าตอนนี้ใครโอนก่อนรับแค่หมื่นห้าเท่าไหร่ก็มัดจำมา เฮ้ยอาจารย์ทำเพลงใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะให้สิบคิว
ไม่เพลงเก่าพี่ยังไม่เอาไปร้องเลยทำบาปน้องไหลเอาเพลงเก่าน้องไป
เออไหนร้องเพลงเก่าดิร้องเพลงเก่าร้องเพลงเก่าแบบนี้แหละ
อยากจุก
อยากจะประทานฉันอยากประทานกับเธออยากเจออยากจุกอยากจุกอยากจุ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 ก
มึงดูหน้าอาจารย์กูดิ
โอเค ถ้าสั้นจองมาได้สูเด้อผมเนี่ย
ไม่ไม
เมียผมกั่บคนเหนือ
ทุกคนฝากไปดูหลังดูไลฟ์อาจารย์จบแล้วฝากไปดู TikTok ลิฟเราลิฟจะไลฟ์
บายบายพี่เขายัง
บ๊ายบาย
โอเคบายบายไปไปใส่เข้าไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคโอ้ย
ขอโทษค่ะ
อันจะไปไกลหลวงพ่อเด้อ
จ้าค่ะอาจารย์
เหตุงานอย่างกะอันจะไปไกลเพื่อนเดี๋ยวมันสิพลาดพังบัดดีบัดดีล่ะบัดดีบัดดีบัดดี
ได้ค่ะอาจารย์ อาจารย์สวัสดีค่ะ
นะครับบัดดีนะครับ นักร้องให้ไหนจะสิตีดนตรีถือคีย์ ถ้าโอลิฟไปเล่นมันจะแกะคีย์ไหน อืม สวัสดีสองร้อยแปดท่าน สวัสดีนินจาก็มาด้วยนะครับผม
ไปเอาอีพิมพ์มาแล้วมาลองด้วย
โอเค
อีพิมพ์หน้าอีพิมพ์หน้าลำไผ่มาลองคู่ด้วย
นะครับก็ ฝากไว้ทั้งเอิร์ธไหทองคำเรคคอร์ดนะทั้งสมหมายมีแก้วสมหมายใหญ่ไหทองคำ
ไปไหนลูก
คือการสร้างนักร้องหรือว่าศิลปินในค่ายเนี่ย มันมีหลากหลายมิติ มันมีหลากหลายมิติ ว่าเราจะปั้นแบบไหน นะฮะ
ไปยัง
เราจะปั้นแบบไหน โอลีฟอาจจะไม่ใช่นักร้องที่ร้องเพลงดีร้องเพลงเก่งมากมายแต่ สิ่งที่โอลีฟมีก็คือ character ความชัดเจน
อะไร
ความชัดเจนครับความชัดเจนอ่า
เดี๋ยวไปโรงแรม
ความชัดเจนความกล้าตัดสินใจความกล้าเล่น
ไปโรงแรม
วันนี้ร้องเก่ง
ที่อยู่อยู่พหลโยธินซอยสี่สิบแปด
ผมไม่กลัว ร้องดีผมไม่กลัว ผมกลัวคนที่มีความตั้งใจ
ก่อนไปก่อน
มีความกตัญญูใฝ่รู้และใฝ่เรียน ผมบอกผมสอนเนี่ยเนี่ยจังเด็กเขามา แต่ก่อนมันไม่ฟังหรอก เขานึกว่าเขาจะ ต้านได้คิดว่าไปแล้วจะเก่งแล้วจะดังเองมันไม่ใช่มันต้องมีพี่เลี้ยงฮะ มันต้องมีพี่เลี้ยง มันต้องมีคนให้ทางมันต้องมีคนคอยบอกว่าบางทีไปทำคลิปบางอันไม่เหมาะสมเราก็บอกให้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะสังคมไม่ได้นะอ่าเรื่องต่างๆอันไหนที่ไม่เหมาะสมต้องดูนะเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่อง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันอันสูงสุดของเรา ต้องไม่เอามาเป็นเรื่องล้อเล่น นะเราเล่นกับเพื่อนเล่นตลกเล่นอะไรได้แต่ทีมไหนก็ได้อ่าไม่ว่ากัน ยังพออารมณ์อร่วยได้แต่เรื่องอ่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันอันสูงสุดเนี่ยไม่ได้เรื่องศาสนาเรื่องพระเรื่อง ไม่ได้เลยนะครับยังไงก็ต้องขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาสวัสดีครับพี่ ครับ เรียบร้อยขอบพระคุณมาก ครับผมพี่ ได้ครับ ได้ครับท่านครับเดี๋ยวผมไปด้วยครับผมกราบขอบพระคุณทางวัดจันทร์วัดจันทร์ศรีแสงจันทร์วัดจันทร์ศรี วัดจันทร์แสงสี โอเค ลงเขาเกลือไปก็วัดจันทร์แสงสีอำเภอมะขามครับโอเคครับ ครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับติดตามผมได้ทาง เฟซบุ๊ก ได้เลยครับผมโพสต์ไปแล้วโอเค กราบขอบพระคุณครับท่านเจ้าภาพใหญ่ใจดีจากอำเภอมะขามนะครับทาง live stream live ของประจักษ์ชัยตอนนี้นะครับวันที่สี่สิงหา แห่เจ็ดโมงเช้า หลวงพ่อได้ตำแหน่งพระฉลองตำแหน่ง ยศ พัดยศครับ ที่วัดจันทร์แสงสีเลยลงเขาเกลือไปนะครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับรถแห่ไหทองคำเล่นทั้งเช้าและก็เย็นทั้งกลางคืนสองทุ่มฮอดหกทุ่มพร้อม รับรองว่า เมื่อนั้นยกทีมไปจันทบุรีครับสี่สิงหาคมสี่สิงหาคมเจอเจอกันแท้แม่นแน่นอนรถแห่ไหทองคำครับภาคเช้าแห่หลวงพ่อตอนเย็นตอนค่ำเปิดให้พี่น้องเบิ่งในวัดมวนกันแท้เป็นแน่นอนเนาะนั่นคือบรรยากาศของรถแห่ไหทองคำเอามาฝากพี่ตอนน้อง ในบรรยากาศของความมวลซื่นครับ ฝากติดตามทีมงานของไหทองคำสู่หม่องบอลอยากเข้ามาร่วมงานติดต่อเข้ามา เพลงยังทำเหมือนเดิม การเมืองยังต้องต่อยอดนะครับพรรคไหนยังไม่ท่านบอกเพราะว่ามันมาท่านเคี่ยว
ตกลงไง
เมื่อนี้เขามาอยู่
ได้เลย
ค่าย ไหทองคำครับทำแต่เพลง ทำไปเรื่อยๆจะโดนจะไม่โดน ผมทำมาเยอะเมื่อคืนก็ลำไยไหทองคำครับ is mad indie is inter indie is mad เมื่อคืนนี้ที่วัดทับกระดานแม่พุ่มพวง ในวันที่สิบสามมิถุนายน วันที่สูญเสีย ราชินีลูกทุ่งไปครบรอบสามสิบปีนะครับ ในวันที่สิบสาม มิถุนายนสามสิบห้านะครับแล้วก็ลำไยก็ได้ไป งานแม่พึ่งทุกปีนะครับที่จัดได้บ่ได้ไปแค่สองปีบางหันนั่นละเพราะว่าจัดโคบ่ได้โควิดนะครับก็ ต้องขอบพระคุณพี่น้องท่านสุพรรณ เอฟ ซี ทั่วไทยที่เป็นกำลังใจกันเนาะโอเคนะครับทุกคน ประจักษ์ชัยไหทองคำขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ทีมงานของไหทองคำมวลซืนกันที่เก่าและเหมือนเดิมเด้อ ขอบอกสวัสดีและสวัสดีเจ้า